เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมครับผมKOS BUSTER และเกม Free Fire นะครับก็ในคลิปนี้นี่เราจะมาเล่น Free Fire กันในปี 2021 นะครับไม่ได้เล่นนานมากนี่ตัวยังเป็นตัว <laughs> เดิมอยู่เลยนะครับ skin เดิมเลยค้างคาไว้ตั้งแต่ปีแล้วนะครับ อ่ะ ผมลงบริเวณหมู่บ้านตรงนี้นะครับหาของกันหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปบู๊กัน ดูซิว่า Free Fire ในปี 2021 นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะ เราได้ปืนมา เป็นทอมสันนะครับกับ AN นะครับ อ่ะมีคนยิงกันตรงนี้พอดีเลย ไหนดูสิอ่ะกูเดินติดอะไรวะเนี่ย ไหนไหนเพื่อน นี่ไงนี่ไงนี่ไง หลบแหวหลบแหว อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เห็นมันยิงกันแถวนี้นะครับ ช่างมัน หรือว่ามันตายไปแล้วไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเห็นเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้วิ่งมาตัวเดียวนะฮะ โอเค หายไปแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าขึ้นบ้านไปแล้วหรือเปล่า อ๋อตายศพไปตรงนู้นนะครับ ยิงกันตายไปแล้วเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมจะพยายามเข้าวงนะคุณผู้ชมครับ ตรงนี้มีกระสุน AR เฮ้ย กอซ่า นี่มันปืน สุดยอดปืนสุดจริงนะครับปืนแห่งความโกงนะครับใส่ muzzle ให้มันหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ ปืนที่ผมชอบใช้มากนะครับยิงแรงยิงรัวแน่นอนนะครับ เก็บของนี้สักหน่อยนะครับ ตอนนี้มันมี item เหมือน item สูดอากาศนะครับตอนผมเล่นปีที่แล้วมันยังไม่มีเลยนะเป็นแบบวิ่งวิ่งไปฮิวไปแล้วก็เพิ่ม EP ไปได้นะครับ ก็ เข้าวงครับ วงโผล่มาบริเวณที่ เราวิ่งเข้ามาหาพอดีนะครับเป็นกลางๆ map นะครับก็สันนิษฐานได้มีคนยิงกันตรงนี้เลย2ตัว ยังไง ขอหลอยหน่อย แอบดูซิ อ้าวไปไหนแล้ววะ นี่ไง เอ้ยเดี๋ยว หลบอ่ะหลบอ่ะกระโดดยิงกระโดดยิง เฮ้ยมีเสียงเดิน มีเสียงเดินนี่ไงเพื่อนมีเสียงเดินยิงตูดยิงตูดไม่ตายไม่ตายอ่ะ มันเหมือนเดินมาเที่ยวเนี่ยครับ <laughs> ไม่สนใจจะยิงเรา เฮ้ย เอาเหรอ หัวแตกนะครับ สุดจริง นะครับเป็น scope แต่ว่าไม่ได้ลากยิงเนี่ยเป็น scope แล้วตั้งหัวนะครับ ช่วง peak นี่แหละนะครับมันน่าจะมี คนอ้าวมียิงกันตรงนู้นนะครับโอ้โหไกลมาก จุดนี้บอกเลยว่าไกลมากแต่ได้อยู่มันยิงกันแต่เราแจม จะลากหัวนะครับแต่โดนตัวตายซะก่อน เราแจมนี่หัวไปหนึ่งที หัวไปหนึ่งที นะครับ คิวมา6 คิวแล้ว จัดไปครับอย่าได้หยุดยั้ง มีเสียงยิงมีเสียงยิงบอกเลยว่าเดินมาแล้วลากหัวแต่ตายก่อนครับ ตรงนี้มีนะ มีเสียงรถด้วยมีเสียงรถด้วย เฮ้ยหลังก็เข้าหลังก็เข้าเหรอ เดี๋ยว ตรงนี้ครับตรงนี้ครับกำลังบวกกันอยู่เลยกำลังบวกกันอยู่เลย กำลังบวกกัน อยู่เลยกำลัง เหนียวเหนียวเหนียวจุดนี้บอกเลยว่าเหนียว มันตั้งก่อครับ ฮิวใหญ่ฮิวใหญ่ เดี๋ยวขอเวลานอก หัวแตกตายเกือบตายเหมือนกันเราเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มี ตรงนี้ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ยังไง หาเราไม่เจอเอ้ยโอ้โหมีตัวอื่นมาแจม มึงใจเย็นๆดิเพื่อนขอยิวก่อนนะ <laughs> มาทีละตัว มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ เดี๋ยว นี่ไง ไม่โดนว่ะ มันมีครับ รอจังหวะครับ เบ้าหมดเลย <laughs> เบ้าหมดเลย ซ้อมก่อไปหนึ่งที ยังไงลากยิงหัว หัวแตกแกบอกเลย โอ้จุดนี้ เฮ้ยหลังมีเสียงโอ้ยิงยับเลย <laughs> มันใช้ปืนอะไรวะเนี่ยยิงยับเลยเพื่อน แจมเลยดิ ตรงนู้นครับโอ้โห3ตัว <laughs> 3ตัว เอาตัวนี้เลยกันนะครับหัวแตกครับ ตัวนู้นไกลมากไกลมากไกลมากแต่โดนหัวอยู่ดีครับ ตรงนู้นครับตัวหนึ่ง คืนแดงๆในแมป แต่ยังไม่เห็นเลยเนี่ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยมีเสียงฟันมีด มีเสียงฟันมีด ค่อนข้างอันตรายนะนี่เพื่อน แถวไหนวะเฮ้ยนี่ไงนี่ไง หันหลังไว้ก่อนหันหลังไว้ก่อนหันหลังแล้วลากยิงอ้าวไอวอไอวอมาไอวอเจอไอวอครับทับ ยังไงมันหิวแน่นอนมันหิวแน่นอนมันหิวเอ้ย บอกเลยว่า คุณผู้ชมดูทันไหมเมื่อกี้ยิงลอดไอวอนะครับสุดจริงมากๆ13 คิวแล้วเหลือ11คน โอ้โห ทำไปได้ เหลือ9คนเลยครับตอนนี้อยู่ในท็อป10แล้วนะ ก็ จัดการตรงพีคไปได้เยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหยิงมาจากไหนวะเดี๋ยวโอ้โหไม่เห็นบ้านเหรอข้างในบ้านเหรอวะเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนโอ้โหเดี๋ยวเอ้า ถังเหรอเดี๋ยว ยังมีคนเล่นแบบนี้อยู่อีกเหรอเนี่ย แอบในถังครับผมไม่เห็นนึกว่าอยู่ในบ้านกดไลค์ให้หนึ่งทีเลย ยอมว่ะ